สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามมวยละหมาดคู่ที่2ของรายการมวยมันสนั่นเมืองครับประจำวันเสาร์ประจำวันอังคารที่ 19 อังคารที่ 18 ครับขออภัยครับอังคารที่ 18 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเป็นการชกระหว่างชายโทนว.อุรชาครับ หรือว่าพัฒนาชัยว.อุรชาครับ ทางด้านมุมแดงครับ122 ปอนด์ครับส่วนคู่ชกของเขาครับเพชรแสนเก่งบอยสงขลาหรือว่าเพชรแสนเก่งกออดิศักดิ์ครับ หนักพิกัดเท่ากันครับเป็นฝ่ายน้ำเงิน บนเวทียกที่2ครับฝีมือ IQ สมองมวยอยู่ที่มุมแดงครับแต่ว่าเขาแหลมแหลมแข็งแกร่งแข็งแรงครับเพชรสงขลาเพชรแสนเก่งก็ไม่ธรรมดาครับไปดูกันครับฟอร์มหลังของมุมแดงชนะเสือพยัคฆ์สิทธิ์ป๋าเดิมครับแล้วก็มา แพ้เพชรแสนเก่งบอยสงขลาครับ ขณะที่มุมน้ำเงินครับฟอร์มหลังแพ้สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยและชนะชายโทนว.อุรชา นี่คือผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองมุมครับ เคยชนะมาครับทางด้านเพชรแสนเก่ง ก่อนที่จะก่อนชก ทางด้านมุมแดงครับเคยแพ้มาก็จริงครับแต่ว่าความละเอียดเปิดอยู่ที่ 3-2 ครับเขาได้เปรียบ มาดูครับว่าเกมจะจบแบบไหนครับจะแก้มือได้สำเร็จหรือว่าจะโดนย้ำแค้นไปอีกครั้งครับโอ้ หล่น โอ้โดนนับเลยครับ รอดไม่รอดครับ เวลายังพอมีครับโอ้หลับเลย โอ้โหจังหวะเดียวจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับโอ้ ทีเดียวไม่เหลียวแลครับ ยกที่2เท่านั้นครับชายโทนวรชาเป็นฝ่าย เอาชนะน็อกไปครับ จบแบบไม่ครบยกครับ โชว์สวยเลยครับทางด้านชายโทน ลงไปครับเพชรแสนเก่ง ก็ประมาณนี้ครับ